อีแม่ได้สองตันต่อไร่
ปีนี้ปลูกทั้งหมด หกสิบ ไร่ ผลผลิตอยู่ที่ไร่ละ สอง ตัน
ปีนี้ผมลง NK หกแปดสี่แปด ไปประมาณ สี่สิบ กว่าไร่ครับหนึ่งไร่ผมปลูกได้ สองตันหนึ่งครับ
ต่อไร่นะครับสองตันขึ้นครับ
ดีเจ้า แม่จื่อเกสรท้าขาวนะเจ้า ที่แม่เลือกใจของ NK หกแปดสี่แปดนะเจ้า อันดับหนึ่งเลยคือนอแรง ผลผลิตก็ดี อีแม่ได้สองตันต่อไร่สู้แรงแล้วก็สีก็สวย ต้นอะแข็งแรงฟักอะมันเต็มแล้วก็หากมันนี่ดีเนาะเจ้าเนาะ
อังคณาประสานยา ปีนี้ปลูกทั้งหมด หกสิบ ไร่ แล้วก็ได้ผลผลิตค่อนข้างดีนะคะ ผลผลิตอยู่ที่ไร่ละ สอง ตัน ทนแล้ง ทนต่อสภาวะอากาศ ไม่ว่าจะเป็นฝนเยอะ หรือว่าลมแรงๆ ต้นของเขาจะแข็งแรงมาก อัตราการงอกคือลงเม็ด คือทุกเม็ดทุกหลุมคือออกหมดค่ะ สีสวย เมล็ดเต็ม แกนเล็กค่ะ
ผมวิชัยกันตะเขียวครับ ผมใจ NK หกแปดสี่แปด มา สี่ ปีนี่เข้าปีที่ ห้า แล้วครับ ปีนี้ผมลง NK หกแปดสี่แปด ไปประมาณ สี่สิบ กว่าไร่ครับ ผมใจของ NK หกแปดสี่แปด มาตลอดครับ ผลผลิตดีครับ นอแรงครับรากแข็งแรง เม็ดสีสวยครับหนึ่งไร่ผมปลูกได้ สองตันหนึ่งครับ
ผมนายสุชาติมีข้อดีนะครับใกล้หกแปดสี่แปดครับนอแรงทนแรงสีสวยไปขายให้พ่อก้าพ่อก้าชอบใจครับต่อไร่นะครับสองตันขึ้นครับ